สบายดีสบายดีสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meeto AKHA girl มื้อนี้ก็มาพบกับมิโตเซนเก่าเซนเคยเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มาพบกับมิโตในคอนเทนต์ประมาณว่ามิโตมื้อนี้มิโตจะพาทุกคนเนาะไปตำข้าวปุกหรือว่าไปตำข้าวปลาปานั่นเองผู้ชมมื้อเช้านี้มิโตก็ตื่นแต่เช้าๆเนาะแล้วก็จะไปตักน้ำท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เหลือน้อยแล้วเพราะว่าอีแม่เอาน้ำตัวนี้ไปเฮ็ดพิธีเนาะผู้ชมเนาะก็คือมิโตตื่นแต่เช้าเนาะแล้วก็ไปตักน้ำบ่อตักน้ำของ มันจะเป็นน้ำบ่อนะท่านผู้ชมเป็นน้ำบ่อ ซึ่งเป็นน้ำบ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเนาะแล้วก็ ทั่วบ้านเนาะจะไปตักน้ำอยู่หั่นเพื่อมาเฮ็ดพิธีหรือว่าแม้กระทั่ง นึ่งข้าวท่านผู้ชมเขาเจ้าก็จะใส่ตามเป็นพิธีเนาะจะใส่ไปนำเพื่อเราจะตำ เอาข้าวตัวนี้ไปตำข้าวปุกหรือว่าข้าวปลาปานั่นเองคุณผู้ชมเพราะว่า อันนี้ก็เป็นงานบุญเนาะท่านผู้ชมเกียมจะเฮ็ดงานบุญไข่แดงเนาะมื้ออื่นก็จะเป็นงานบุญไข่แดงแล้วแต่ว่ามื้อนี้เราก็ต้องได้ตำข้าวปลาปาแล้วก็ในการกะเกียมของเราก็จะประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะในการกะเกียมของมื้อนี้มื้อกะเกียมก็คือ ตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปตักน้ำอยู่บ่อศักดิ์สิทธิ์มาแล้วก็เราก็จะ มาเข้าแล้วก็มาตำข้าวปลาปาซึ่งมิโตพาทุกคนไปตำข้าวปลาปาเลยไปเลยค่ะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้คือมิโตได้จับข้าวพร้อมกับหัวเลยมาเลยเนาะ แล้วก็เมื่อกี้อีแม่ได้เอามักงากับได้เอากระดงไปไว้อยู่พุ่นแล้วเนาะเฮาไปนำกันเลย ซึ่งเขาก็จะตามช่วยเฮาเนาะ ใส่โคกตัวนี้โคกใหญ่ตัวนี้ในการตำข้าวปุกหรือว่าข้าวปลาปาของเฮามื้อนี้เนาะแต่ว่าปกติแล้วตัวมักจะเอาไปปั้นอยู่จักเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีจักปั้นข้าวปลาปาแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าในที่นี้คือมื้อนี้ขอเลือกที่จะตำแล้วนี่เพื่อจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ก็รู้สึกว่ามีคนตำแล้วเฮา
那个别穿了，穿了就了。
ก็ทอกเข้าลงไปเลย ไปติดเขาอยู่นี่ เลยเฮาก็ตำเลย เดี๋ยวมีไม้ตัวนี้ท่านผู้ชมนี่ ให้อ้ายเขาตามสวยเนาะ
这个那个就这别穿，别走啊，别地啊，那个去上嘛，
ต้องใส่แฮงหนักๆหน่อยนึงเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่ามันจะมีอีกแบบนึงที่เฮาตำเนาะตำด้วย ขาเนาะท่านผู้ชมเอาขาช่วยกันตำหลายๆคนหั้นนะมันจะมีแบบเดี๋ยวเทื่อหน้าเนาะตอนบุญกินเจียงก็ให้ฮอดก่อนตัวจะพาไปเบิ่งตัวนั้นอีกเนาะอันนี้คือที่ตำด้วยมือท่านผู้ชม นี่ให้พี่ช่วยนะคะ เดี๋ยวมันตัวก็จะช่วยนะคะ มื้อนี้อีแม่ก็ <laughs> มายืนเบิ่งแล้วล่ะเนาะ ก็ปอนะจอนะดึงอ่ะมอนี่ก็คนแม่นะคะ ไอ้นำเท่าไหร่เนี่ย
那个把那两块干
Itu mana
老板来了，
นี่นะคะ เพราะว่ามื้ออื่นเราจะเฮ็ดบุญไข่แดงเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าได้กะเกียมโดยการตำข้าวปลาปลามันแสดงถึงว่าเฮาคือแบบบอกเจ้าถิ่นหรือว่าเขาเอิ้นแนวใดบอก เทวดาเนาะ รู้ว่ามื้ออื่นแม่นงานแล้วงานบุญ ไข่แดงเนาะ อู้เริ่มแล้วส้มเริ่มได้แล้ว เดินเมียก็ เดิน นั่นคุณแม่นะคะ โอ้คุณแม่ลงมือนะคะท่านลงมือด้วยตัวเองค่ะ เมื่อกี้คุณพี่ช่วยนะคะแล้วก็แม่มาลงมือด้วยตัวเอง <laughs> ตัวจุ๊มยา <laughs> มันค่อนข้างได้ใส่แฮงนะผู้ชมเบิ่งอีแม่ตำตลกสุด <laughs> อีแม่ตำ คุณแม่ลงมือด้วยตัวเองนะคะท่านผู้ชมดูค่ะ ไม้ก็ค่อนข้างยาวเนาะมันคล้ายๆคือโคกใหญ่สากใหญ่เนาะ <laughs> ไอ้แม่ เฮือนอ้ายเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งบรรยากาศหอบๆเนาะ บรรยากาศที่ดอยนะคะท่านผู้ชมนี่ นั่นก็บ้านของคนอื่นนะคะบ้านคนนาค่ะ บรรยากาศที่ดอยนะคะท่านผู้ชม วันนี้บรรยากาศก็แดดแรงนะคะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนตกนั่นบ้านฉันค่ะ <laughs> บ้านหนูนะคะบ้านเราเอง นี่ก็ประมาณนี้นะคะเขียวสดใสค่ะ รอบๆด้วยภูนะคะภูเขา จะให้ดูหลังจากที่ตำแล้วเอามักงานี่ลาไปหน่อยนึงเนาะเอามักงาใส่หน่อยนึง นั่นเลย เฮ้ยกาแม่มาทำไมนะ นี่ ได้แล้วเนาะมันตัวบ่ได้ตำซ้ำ เอามักงาเพื่อบ่ให้ติดกระดงเนาะเพื่อบ่ให้ติดผ้า แล้วก็เฮาเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นก็ง่ายท่านผู้ชมเดี๋ยวมีต้องพาไปเฮ็ดแผ่นเนาะ แผ่นข้าวปลาป่า แบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นมะงาเนาะผู้ชมเนาะมะงางาดำที่เราตำใส่กับเกลือหอมหอม เราจะไปบีบเป็นแผ่นเป็นแผ่นเนาะงาดำหอมมากเลยท่านผู้ชม นี่อันนี้คุณแม่นะคะ
要调好到家家门那也都要个呀，有这个开，这个不开门只能那这个弄。
เฮ็ดเป็นแผ่นแผ่นนะนี่
他别把那家里那家里这个家里古啊，这的，就家里。哎，
นี่นะคะคุณแม่กำลังทำแผ่นข้าวปุกนะคะ
过来买没了。这公安不开路人啊，
ต้องใส่มะงาหน่อยไหมเนาะคันบ่สั่นก็ติดมือท่านผู้ชม
哦，公安开路
นี่เลยนี่เลย
这公安不开路人啊。
ทำอย่างนี้นะคะ แม่ไว้เลย คันบ่สั่นมันจะติดมือเนาะคันถ้าบ่เอามะงาใส่ ได้แล้วอ้าย <laughs>
哦，到头来有了。
นี่เลยท่านผู้ชม อ้าย ข้าวปุกนั่นเองนะคะถ้าจะเป็นบุญต่างๆของชนเผ่าอาข่าเนาะ
我听你把哦，你听把哦，把哦就，
ก็ต้องมี ข้าวปุกนะท่านผู้ชมเนาะหรือว่าข้าวปลานั่นเอง เดี๋ยวนี้คือเล็บมือก็ดำหมดแล้วเนื่องจากว่างาดำ
那老哪里呀？
<laughs> เนื่องจากว่ามักงาเข้าเล็บเนาะ แต่ว่า จะปั้นข้าวปลาก็ต้องได้ล้างมือให้สะอาดก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ อย่างนี้เลย มื้อจะเป็นงานบุญไข่แดงเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าปีนี้อาจจะเฮ็ดพอเป็นพิธีเนาะเนื่องจากว่าเขาบ่ให้จัดงานใหญ่มันยังขนาดนั้นเนาะคือแบบงานแต่ละงานแม้กระทั่งงานแต่งนะคะเขาก็ยกเลิกไป อาจจะเจอตรงไหนอยู่เนาะหรอ
嗯，
ที่ซีเจอ
这么，
มันก็ที่ซีเจอเจอนะหรอ
我那时候我做好研究的。
อ๋อ แล้วก็ได้มาโควิดหน้าเมียมาพูดจังเลย
嗯嗯，
เพราะว่าเป็นโควิดเนาะแม่หยังก็แบบ
我靠过不那，
เฮ็ดตามเฮ็ดคองแล้วแล้วก็แล้วท่านผู้ชมบ่ได้เล่นบ่ได้เที่ยว
干你娘啊，爱让我我们
บ่ได้ไปไส
我们的啊。
บางคนที่แบบบ่มีขายก็บ่สามารถที่ไปซื้อขายได้แม่จังนี้นะ ก็เลยว่า จะเฮ็ดเป็นพิธีต้มประมาณ3 4 5 6หน่วยแล้วก็พอหั้นน่ะเนาะ อยากจ้ำ น้ำผึ้งกินเนาะเดี๋ยวจะไปจ้ำน้ำผึ้งกินอยู่เฮือนดีกว่า
咱们来呢，喏，你话。
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ Meeto กับอีแม่ก็จะไปเฮือนแล้วเนาะมาเลย ไปบ้านแล้วนะคะ ไปบ้านแล้วค่ะข้าวปุกเราก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่างาดำนี่เหลือนิดนึงค่ะ ท่านผู้ชมข้าวปุกเหลือประมาณนี้ค่ะ ไม่ใช่งาดำนะคะงาดำเหลือนะคะ แล้วก็นี่แล้วก็ตำไม่เยอะหรอกนะคะ ก็นิดนึงค่ะนิดนึงนี่ อันนี้คือเมื่อกี้ Meeto กิน เหลือนิดนึง แล้วก็เราก็เอาอันนี้โปะไว้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะกินกับ น้ำผึ้งนะคะท่านผู้ชม กินกับน้ำผึ้งนี่อร่อยนะคะ น้ำผึ้งสดๆจากธรรมชาติ น้ำผึ้งนี้เขาได้นะคะ เขาคนนาเขาได้แล้วก็เขาก็มาแบ่งค่ะ นี่ข้าวปุกนะคะ หวานมากเลย หวานนะคะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันอีกนะคะ พรุ่งนี้คืองานบุญไข่แดงนะคะ เดี๋ยว Meeto จะพาทุกคนไปทำไข่แดงด้วยกันเนาะแต่ว่า ปีนี้อาจจะเป็นปีที่แบบเป็นเพราะว่าโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราทำอะไรไม่ได้เยอะ เราก็ไปเที่ยวก็ไม่ได้นะคะ ต้องได้อยู่บ้านกักตัวไปด้วย แล้วก็ทำ สิ่งที่ต้องทำก็คือประเพณีนะคะ มันทิ้งไม่ได้เนาะ ไม่ว่าจะโควิดระบาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ โอเคค่ะ พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไม่มีมือนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>